สวัสดีคุณผู้ชมครับทุกท่านอยู่กับผมเองนุนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ใน map floppa Pirate นั่นเองครับ ซึ่ง map นี้ก็ไม่มีอะไรเยอะแยะเลยเป็น map แนววันพีซนั่นเองครับ แต่เกี่ยวกับ floppa นะซึ่งผมก็ได้ pay to win ซื้อ นี่เลยนะครับ floppa โยรุนั่นเองครับ มาลองกันว่ามันโหดเถื่อนขนาดไหนครับ ซอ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  ฆ่าได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้เลยมั้ง ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ โอ้โหโคตรโหดเลย โคตรโกงเลยครับอาวุธอันนี้เออนะ โกงมากโกงจริง แล้วเซิร์ฟนี้มีกี่คนเนี่ยผมไม่สนใจหรอกครับว่าเซิร์ฟ หนึ่งมันจะมีกี่คนแต่ขอให้ผมอัดคลิปอย่างมีความสุขก็พอละ ซึ่งถือว่าก็โอเค50 Robux ก็ไม่ได้แพงมากผมก็ ซื้อได้ ถือว่าเป็นการ donate ไปในตัว ซะซะตายซะตายซะ ตอนนี้ผมน่าจะต้องฟาร์มเงินก่อน สอง จะตายแล้วครับ หมายถึงกูเนี่ยแหละจะตายแล้วครับโอ้โหเดี๋ยวนะ ตายตายตายโอ้โหตายเลยครับ โอ้มีสุ่มผลด้วย โอ้ เนี่ย อะไรอ๋อสุ่มด้วย Robux โอเคไม่ต้อง stat อ๋อ โอเคโอเค อารมณ์คล้ายสตีฟวันพีซนะครับผมเคยเล่นอยู่นะ เคยลองเข้าไปเล่นอยู่แป๊บหนึ่ง มันเป็น map เก่าไงก็เลยเราไม่ค่อยสนใจกันอยู่แล้ว ดาบโยรุสุดโหด ที่ฟันใครก็ตายครับ โคตร pay to win เลย โอเค เราไปเกาะต่อไปกันดีกว่าครับ ไปเลย แมปนี้มีเกาะอะไรบ้างเนี่ย เป็นแมปโง่ๆแต่ผมก็อยากรู้นะ ไม่เรือมันแปลกๆวะ ไม่เรือเกมนี้มันขี่แปลกๆครับ โอ้เสียเวลาครับเอาเรือไป เอาไงดีเอาเรือไปนั่นแหละดีละ เกมนี้ไม่สามารถเก็บโปะได้นะ กระตุกด้วยเวลาขี่เรือ ผมจะไปเกาะไหนดีเนี่ยไปเกาะนู้นแล้วกันนะ โรโลไม่มี skill ด้วย โอ้ยเมื่อกี้พลังอะไรกันเนี่ย มาแล้วถึงแล้ว เกาะอะไรเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เกาะอะไรกันครับเนี่ย มี floppa ยืนอยู่หลายตัวมากเลย น่ารักมุ้งมิ้งทั้งนั้น spawn point กัน เรียบร้อยมา ผมขึ้นไปได้ไหมเนี่ย ผมก็เก็บโปะได้นะ เก็บโปะได้เดี๋ยวกันนะเมื่อกี้อะไร โอ้ ตัวอะไรวะเนี่ยตีได้ไหมเนี่ย ตีได้ด้วย อุ๊ย ตกน้ำแล้วก่อน ผีจมน้ำครับ เก็บโปะได้กี่ทีเนี่ยเกมนี้ เก็บโปะได้เรื่อยๆเลยนี่ ไม่เก็บโปะไม่ได้ละต้อง รอ cooldown โอเคมาถึงแล้ว แต่ก็ยังไม่ด้านบน เก็บโปะเพิ่มครับ มันเป็นอะไรไม่รู้ เก็บโปะไม่ได้ ผมว่าเกาะนี้ก็น่าจะมีแค่นี้มั้ง ไม่มีอะไรแล้วนะ โอ้ยเก็บโปะไม่ได้ ผมว่าเราต้องมีผลไม้ปีศาจก่อน โอ้ยตกอีก โอ้ย ผมไม่ขึ้นแล้ว มันไม่มีอะไรครับ เกาะนี้ก็น่าจะมีไว้ฟาร์มใช่ แต่คือหมัด คือพลังผมมัน โยรุมัน overpower เกินอ่ะ ดูดิฟันทีนึงก็พุ่งไปทีนึง ตกกันพอดี ไปละเกาะนี้ไม่มีอะไรแล้ว มีแต่มอนให้เราสู้ ถอย มันแดดได้แค่นี้หรือไงนะครับเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแบบนี้มันเวลาดาบ มันไม่มี skill นะ โอ้ ว้าว แอบเกาะมีแค่นี้เหรอ เฮ้ยพอเล่นน่ะ แค่นี้เหรอ อ๋อมีอีก มีอีก ก็มีหลายเกาะเลยนี่ อันนี้คืออะไรอ่ะเนี่ยอันนี้ โอ้ โอ้เรือขี่ยากมาก เพื่ออะไรอ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย ฟึบ โอ้ติดเรือ คืออะไรอ่ะ What Red Sword What ดาบยักษ์เหรอ อะไรกัน อะไรคือ Red Sword ตอนนี้เราขี่เรือกันดีกว่าครับ ไปเกาะข้างๆนี้แล้วกัน อะไรคือ Grass Sword ผมอยากรู้มากเลยตอนนี้ ใช่ไหม Grass Sword คืออะไรผมต้องรู้ให้ได้นะ แต่อาจจะเล่นไม่จบใน ภายใน วันนี้นะครับ ตอนนี้อัดตอน เฮียตี 3เพลง แต่ว่าทำไมผมถึงต้องมาอัดเวลานี้ คือเวลานี้มันเป็นเวลาที่ เงียบที่สุดแล้วนะครับ ใช่ แถมตอนนี้พ่อกับแม่ผมก็ไปไม่ใช่ ไปนอนค้างอยู่ที่บ้าน บ้านผมนะครับ แต่ว่าเป็น บ้านหลังที่สองครับ แต่ผมไม่ไปขี้เกียจไป มา แค่ขี่เรือก็เสียเวลาครับ มาถึงแล้ว กอริลล่า my gosh เจอดาบโยรุหน่อยนี่ฟัน โอ้ทำไมพวกนี้มันตีแรงจังวะ มันตีแรงมากเลยเนี่ย ตัวผมมีฮาคิไหมเนี่ย ไม่มี เฮ้ย เนี่ยอะไรเนี่ย มี healing potion ด้วย5 Robux เฮ้ย5 ล้านเนี่ยโอ้โหแพงแพง เฮ้ยอะไรอะ อ๋อ low graphic ไม่เอาเราไม่อยากเล่นภาพกาก แต่ก็ดีนะ เกมจะได้ไม่ lag ตอนนี้ defense ผมอะมีไม่เยอะเลยน้อยมากโอ้ วัด Banana Sword User ต้องมี 4,000 ถึงจะซื้อได้ ผมมีตังค์อยู่ 3,000 ฟาร์มกับเจ้าพวกกอริลลาหน้าโง่เนี่ยแหละ ผมว่าผมก็โคตรตีแรงเลยเนี่ย ตายซะตายซะ เออเรียบร้อย ฟาร์มโอ้ เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย ราชากอริลลาหรือเปล่าเออตายซะเป็นบอสด้วยเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวผมลืม set spawn เดี๋ยวก่อนโอ้ย ตอนแรกกูกะว่าจะหันหลังกลับไป set spawn ว่าไง บางครั้งก็งงว่าทำไมมันเก็บโปะไม่ได้วะ เชี่ยอึดละเนี่ยฮะ เจอ ดาบก๊อตเข้าไป บางครั้งมันก็กดเก็บโปะไม่ได้ ผมกดหลายรอบแล้วเนี่ย มีคนใช้ดาบอะไรไม่รู้สีน้ำเงินน้ำเงินเมื่อกี้ละ ผมเห็นเกาะประหลาดประหลาดอยู่ตรงนั้นเนี่ย ผมก็โปะไม่ได้อ่ะ งงมากเลยมันเก็บโปะไม่ได้ เก็บโปะสิวะ มอนมันต้องทำที่สูงอะเนี่ย เราไม่มีผลไม้ปีศาจไง พอตรงนี้เก็บโปะได้พอมาตรงนี้ปุ๊บเก็บโปะไม่ได้ อะไรวะเนี่ยเก็บโปะได้บ้างเก็บโปะไม่ได้บ้าง มันมี cooldown ผมไม่เห็นจะมี cooldown มอนพวกนี้ตีนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่ทำอะไรมันมันก็ไม่ตีเรา โอเคใกล้ถึงแล้ว ผมจะไปถึงยอดให้ได้เพราะว่า ยอดพื้นที่มันสูงดิ เหมาะกับการสู้ นี่ ถึงแล้วยอด แต่ไอ้มอนพวกนี้มันยังตีแรงมากเกินไปสำหรับผมอะ เพราะผมฆ่ามันได้ เพราะ damage ผมตอนนี้คือ overpower มาก damage แรงแต่ defense น้อยคือเกมแนวนี้มันต้องขยันฟาร์มครับ เหมือนกับสตีฟวันพีซนั่นแหละ ระบบก็น่าจะเอามาแบบสตีฟวันพีซนั่นแหละ ก็คือฟาร์มนั่นเองครับ เลือดผมทำไมมันรู้สึกว่ามันน้อยๆวะ เจอใครโดนตบแป๊บเดียวก็ตายหมดเลย เนี่ยตายแล้วเนี่ย โอ้ สู้ใครบ่ได้เลย ผมว่าแดดไปน่าจะดีกว่า เช่เดินในน้ำ นี่ผู้ใช้ผลน้ำแข็งมาเนี่ย โอเคตอนนี้ผมหาเกาะอยู่เกาะมันอยู่ไหนบ้างวะ เกาะที่ซื้อดาบกล้วยอ่ะ นี่อะไรเนี่ย แดดแดดแดชแดช โอ้ย เร็วกว่าเยอะเลยน้องบ้าว ไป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 เดินไป มันกด spacebar ไม่ยอมเก็บโปะเนี่ย มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย เฮ้ยเก็บโปะดิ เอ้า เฮ้ยเก็บโปะ เฮ้ยมันไม่ยอมเก็บโปะอ่ะดูดิ ผมจะขึ้นยังไงเนี่ย จะสปาจากด้านบนก่อนกันนะ ผมก็กด reset นี่ วิธีคนฉลาดครับ ผมจะไปเกาะลอยฟ้าเอ้ยนี่อะไรเนี่ย What What Sky good luck เขาบอก good luck ด้วยแล้วก็มี แมวอีโมจิโอ้ What กดอีนิวนี่ว่าแล้ว ตบหัวกูทีเดียวกูเรื่องเลยนะ ใช่ไหมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ floppa Pirate นะครับ ก็สนุกพอสมควรนะครับ ผมแนะนำเลยซื้อไอ้ floppa โยรุเนี่ยแล้วไล่ฟัน ไอ้พวกนางโง่พวกนั้นเนี่ยไอ้พวกมอนนี่หมดเลย เพราะว่ามันดาบมัน overpower มากเลย โอเคก็สำหรับวันนี้พอเพียงแค่นี้แหละครับแต่ก่อนไปขอค่ายหมอนี่ได้ก่อน กิมตบกูทีเดียวรู้เรื่อง โอเค สู้มันไม่ได้ครับสำหรับวันนี้พอเพียงแค่นี้แล้วครับบาย